เธอคลิปนี้ฉันจะดราม่าดีไหม คือมันสองมาตรฐานมาก เดี๋ยวดูให้จบนะ คือวันนี้พาคุณโตชิเขามาถ่าย Company Profile ของบริษัทเรากันค่ะ คุณโตชิเขาก็จะเกรงๆหน่อย เขาไม่ค่อยชอบถ่ายรูปค่ะ แต่เขาชอบเต้นอย่างเดียวค่ะ อ่ะ มาดูนะ เดี๋ยวดูนะ และนี่คือเมื่อตอนคุณ ซี อี โอ โตชิถ่ายรูปค่ะ สาวๆเนี่ยทุกคนก็คือพากันประคบประหงมนะคะ ไม่ห่างเลย ดูกองเชียร์เต็มไปหมด
ตอนฉันถ่ายไม่มีใครมายืนดูเลย พอถ่ายโตชิเท่านั้นแหละ ทีมงานมากันหมด
ดูนะว่าสองมาตรฐานไหมให้คลิปมันเล่าเรื่องค่ะทุกคน
ไต้หวันบอย
เสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ลั่นตลอดเวลา
ดูเสียงกรี๊ด นึกว่าเชียร์มวย อ่ะอ่ะ แล้วแล้วพอพี่แต่เข้ากล้อง กูจะบ้า
อืม นั่นแหละ เมื่อแม่มันเข้ากล้องทุกคนก็คือหายแซบหมดเจ้าบ่มีไผอยู่สักคน <laughs>
ไม่มีเสียงเชียร์
ไม่มี energy เลยอ่ะ วันนี้แบบไม่มี energy เลย เย้ เรียกพี่ตาเลย
เงียบกริบไหมเนี่ย พอฉันหายเงียบกริบ
และรูปที่ได้ในวันนี้ค่ะ ก็เอามาฝากกันส่วนหนึ่งนะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะ